เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับปี 06 เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย สภาพดีพร้อมใช้ครับปี 06 นะครับโฉมไฟหยักครับ minor change แล้ว กับราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ ราคาก็ถูก ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในสมบูรณ์นะครับ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะไม่ขาด เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าครบทุกเกียร์ แอร์เย็นเพลงเพราะหน้าต่างไฟฟ้าใช้ได้ครบ ระบบไฟติดครบ เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีขาด ก็ไปต่อได้ปกติครับ ต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ เล่มมีให้ ตัวบอดี้เดิมๆ หน้าหลังเดิมๆครับอ่างยางอะไหล่ยังเดิมเช่นกัน รอยปั๊มจากโรงงานอยู่ครบๆเลย สวยครบพร้อมใช้ครับ ราคาถูก คันนี้อยู่นครปฐมนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า